ช่วงนี้ติดตามชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ ในหลวงพระราชินีพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคประสบอุทกภัย จังหวัดนครศรีธรรมราช วันที่ 13 ธันวาคมด้วยพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยที่ประสบอุทกภัยจากภัยธรรมชาติ ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลเอกภูมิฉายาองคมนตรีไปประชุมและติดตามสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่นครศรีธรรมราช ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอปากพนัง โดยมีหัวหน้าส่วนราชการเกี่ยวข้องร่วมประชุมรายงานสถานการณ์และ แนวทางการแก้ปัญหาการเกิดอุทกภัยอย่างยั่งยืนต่อไป มาต่อกรุงศรีอยุธยากันนะคะ รวมเสียงแผ่นดินสยามชุดถิ่นฐานบ้านเรือนไทย เอกลักษณ์หลังคาเรือนภาคใต้เชิญชมค่ะ
เอกลักษณ์หลังคาของเรือนไทยภาคใต้มีอยู่ 3 ลักษณะ ได้แก่ หลังคาจั่ว หลังคาปั้นหยา และหลังคามะนิลา หลังคาจั่วมักอยู่ในชุมชนที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและประมง ไม่ตกแต่งหน้าจั่วและไม่มีตัวเหงา หลังคาปั้นหยาเป็นหลังคาลาดเอียง จึงมีความแข็งแรงของโครงสร้างหลังคาเป็นพิเศษ เพื่อให้ทนรับฝน ต้านแรงลมหรือพายุไต้ฝุ่นได้ดี รูปทรงได้รับอิทธิพลจากสถาปัตยกรรมแบบตะวันตก เรือนส่วนใหญ่อยู่ทางจังหวัดสงขลา หลังคามะนิลาหรือหลังคาบรานอ หมายถึงชาวฮอลันดา จึงเชื่อว่ารับอิทธิพลจากสถาปัตยกรรมของชาวฮอลันดา มีโครงสร้างแบบหลังคาปั้นหยา แต่เป็นหลังคาที่มีจั่วติดอยู่ ช่วยระบายอากาศและดูสวยงาม ส่วนใหญ่อยู่ในจังหวัดปัตตานี กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย
จบข่าวแล้วนะคะ ถ้าชมเส้นทางบันเทิงและต่อด้วยละครร่างรักทางใจกันต่อนะคะสำหรับพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ธรรมัญญุตาสถาสาธุความรู้จักเหตุยามประโยชน์ให้สำเร็จทุกเมื่อ ในภาพปิดท้ายค่ะวันนี้ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงสหรัฐเร่งดับไฟป่าที่เผาทำลายไฟป่าที่เผาทำลายพื้นที่ในป่า ไปแล้วมากกว่า 234,000 ไร่ส่งผลให้ผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 2 ราย ลาไปด้วยภาพนี้ สวัสดีค่ะ